ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่โคราชนะครับ ครับปู่โคราชมันก็ได้ส่งมาให้แล้วเนาะครับเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์ที่6ตุลาคม66ครับลาวพัฒนาออก171976ครับส่วนเด็กล่างก็ออก19เนาะครับเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับวันศุกร์ที่6ตุลาคม2566ลาวพัฒนาปู่โคราชเนาะครับเนาะ บนวิ่งรูด6ตัวเดียว6กับมาอีกพี่น้อง แต่ว่าจับคู่บทบ่ถึกเนาะครับเนาะ ครับก็ถือว่าเลขวิ่งเลขรูดก็ยังเข่าอยู่นะครับ ส่วนล่างวิ่งรูด8 8กับบ่มาเนาะครับเนาะ ครับก็หลุดไปเลขล่างแต่ว่าเลขวิ่งบนยังเข่าอยู่นะครับ เอามือนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะ กับปู่โคราชนะครับ วันจันทร์ที่9พัฒนาปู่โคราช ครับ แต่เบิ่งในโทรศัพท์มัน บนวิ่งลูด1ตัวเดียวนะครับ บนวิ่งลูด1ตัวเดียว ครับจับคู่นะครับเนาะ15 16 17นะครับ05 06 07นะครับ6หางคือเก่านะครับเนาะ ครับติด1ก็สิมี15 16 17นะครับ ครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็มักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวนำเนาะ FC เนาะ ชัดเจนครับ ส่วนล่างนะครับ ล่างวิ่งรูด ล่างวิ่งรูด7ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าจับคู่ก็มีหลัก2กับหลัก3เนาะครับเนาะ ครับปูมันจับคู่มาให้ก็มี2 2 6 27 28 3 36 37 38นะครับ 6 หาง ครับติด7ก็สิมีอยู่27 37เนาะครับ อันนี้พ่อแต้มเน้นตามที่เลขวิ่งนะครับเด้อ ครับบางที่ก็เลขวิ่งก็บ่เข้าเนาะครับเนาะเลขจับคู่เข้าก็มี นะครับ ฉะนั้นแล้วเฮาก็มักตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่ง กับใส่กันกับหลายๆอาจารย์เบิ่งเนาะครับเนาะ นะครับ ลาวพัฒนา9ตุลาคม66นะครับบน1ตัวเดียว ครับ15 16 17 05 06 07นะครับ ติด1ก็มี15 16 17นะครับ ส่วนล่าง7ตัวเดียวนะครับ จับคู่26 27 28 36 37 38นะครับ นี่คือปู่โคราชนะครับเนาะสูตรใหม่ ครับ เอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอให้เขาเด้องวดนี้เนาะครับเนาะ ครับขอให้เขาปังๆแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกัน นะครับ ครับเอาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อแคปหน้าจอไว้ นะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม